โอ้ แห่งว่าให้ จุดธูปขอแล้วเนาะครับเนาะ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของ ผู้เฒ่าพารวยพอสะไหวพารวยครับเมื่อนี้ มาสถานที่ แห่งใหม่แห่งแรกครับ FC ผมเดินทางมาหาได้ยินว่า ปู่อยู่นี่เพิ่นให้โชคให้ลาภ ได้ หลายนะครับเนาะ โดยที่ศาลนี่ก็แห่งว่าอยู่ไกลครับ FC ผม เดินทางมามื้อนี้นะครับเนาะก่อนที่เขาไปชมคลิปของศาลปู่คำ FC ครับผม มาชมบรรยากาศด้านนอกก่อนครับ FC ผมสิได้เข้าไปขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568เด้อครับเด้อศาลปู่คำ อยู่กลางทุ่งนาครับ ศาลนี่แห่งว่า ขึ้นชื่อลือเสียงนะครับเนาะด้านโชคลาภทางตัวเลข ผู้ใดมันบ่ใครมีคนมาบ่ใครมีคนหูจักครับอยู่ที่ผม พอไหวก็ได้ยินแต่ข่าวลือก็เลยเดินทาง มานะครับเนาะ ด้วยการที่จุดธูปด้วยครับเด้อเป็นเลขธูปครับ FC ครับผม แห่งว่ามีต้นไม้ต้นตาลนะครับ FC ผมแล้วก็ มี ต้นคอยบ่อยู่นี่ครับต้นคอยใหญ่ครับ FC ผม แสดงว่าเพิ่นเคย มาทำพิธีอีหยังหลายนะครับเนาะด้าน หน้านี่ก็เป็นสร้าง สองตัวครับ FC ครับ ด้านหน้านะครับเนาะ ก่อนที่เขาไป ชม คลิปของ ตัวเลขไปเอาโชคลาภครับ FC ผมกสิพา FC ย่างเบิ่งก่อนเป็นการจุดธูปด้วยครับเด้อ เป็นเลขธูปครับ FC ครับ เป็นเลขธูปเนาะครับเนาะ มี หมาอยู่คู่หนึ่ง แสดงว่า มีคนนำของมาถวายหลายอยู่หรอกครับ FC ผม มีคนนำของมาถวายเนาะครับผู้ที่มีโชคลาภครับเพราะว่ามีคนหูจักหน่อย เมื่อนี้ก็ได้มาครั้งแรกครับ FC ครับก็เลย เอา ตัวเลขฝากตอน FC งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นี้ครับ FC ครับ พุ่นนะครับ โอ้มีเจ้าเงาะ อยู่ด้วยครับ FC ผม มีต้น เอียงอยู่ข้างๆน้ำกับเนาะเป็น เจ้าเงาะครับ FC ครับ สิพา FC เข้าไปรุ่นตัวเลข เป็นตัวเลขถูกนะครับเนาะมันมีเฮียงเพิ่นก็นั่งอยู่แล้วครับ FC ผมนั่งถ่ายแล้ว ถ้ารอรุ่นไปพร้อมๆกันสันว่าครับ FC ครับผม เอาไว้กะ เดี๋ยวไปกราบไหว้ก่อนเนาะครับเนาะ ศาลปู่คำ ครับ เลขธูปจุดไปแล้วครับ แต่ว่าเราจะไปเบิ่งทีเดียวเลยก็ได้เนาะครับเนาะ
37 637 637
เด้อปู่เด้อ ขอให้ออกตรงๆเด้อปู่เอ้ย เลขธูปที่ผู้ข้ามาจุดที่นี่ ขอให้กับ FC ทุกท่านทุกคนทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ ผู้ข้าสิซื้อ พอตอบตัวได้เลขธูปนี่ก็สิซื้อ ขอให้คำอธิษฐานของผู้ข้าจงสำเร็จผลเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ ในระหว่างการรอเลขธูปสิไหม้หมดเนาะครับเนาะ ก็ให้ชมบรรยากาศครับ FC ผม ปู่คำครับ เห็นบ่ครับ FC ครับ ศาลปู่คำของแท้ครับ FC ครับ ครั้งแรกที่เขามาโดยคำแนะนำของผู้เพิ่นเคยมาเอาโชคลาภ ผู้เพิ่นเคยได้ครับ FC ผม เพิ่นได้เล่าให้ฟังว่าปู่คำเคยให้บางคนก็ได้สามตัวโต๊ดครับ บางคนก็ได้สองตัวนะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาแต่ละคนบ่คือกันครับ FC ผม ขึ้นแต่กับบุญและวาสนาเนาะครับเนาะ ผู้คนมาขอบุญเพิ่นได้สามตัว เฮากะ คันเฮาเกิดว่าบุญมีวาสนามีนะครับเนาะ คือความฝันของพ่อไหวล่ะครับ FC ผม ฝันว่าเห็นเลขอยู่หลักกิโลน่ะ 76 ตัวเดียวครับ FC ครับผม อันในความฝันของพ่อไหวเด้อครับเด้อ แต่ว่าสิตรงกับเลขธูปมื้อนี้บ่ ไปเบิ่งพร้อมๆกันครับ FC ครับ บ่แม่นว่าไปเห็นเลขแล้วค่อยเว้า ความฝันนี่คือออกไปแล้วครับ เป็นสองคลิปแล้ว เอาความฝันไปเนาะครับเนาะ เป็นคลิปความฝันของพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้มาจุดธูปอยู่กับปู่คำ สิได้เลขตัวใดนะครับ คันเลขตัวนี้ปุ๊บกะพ่อไหวกะสิทุ่มว่าซั่นไป คันตรง เพราะว่าจุดเอง ขอเอง ซื้อเอง FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ มักกะจัด ขัดกะผ่าน คันมักคันชอบกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ โอ้ แห่งว่าให้จุดธูปขอแล้วเนาะครับเนาะ สิได้ตัวใด สิพา FC เข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันครับ FC ครับ โอ้
ไปบูชาแม่
เก็บดอกไม้บูชา ปู่ก่อนวสันครับแม่เฮี้ยงนะครับเนาะ เก็บดอกไม้ไปบูชาปู่ครับ FC ครับผม
บูชาปูแล้วขอปูบูชาอยู่บ้าน
เพราะว่า มาขอโชคลาภเมื่อนี้ ขอได้ กระฟ้าวไปเอานะครับ
นี่คือพี่น้องตรงนี้
กำลัง บริเวณศาลปู่กับยุคแห่งว่ายุคกลางตรงหน้าก็ว่าได้ครับ กูนะ โอ้มีหอดเขากำมีหอดหยังเนาะครับเนาะ แม่เฮี้ยง พาไปเบิ่งเลขธูปเนี่ยได้ตัวใดงวดนี้ เอา กำลังเก็บดอกไม้อยู่ครับ FC ครับ แห่งว่าครั้งแรกนะครับเด้อที่ได้เดินทางมาเนาะครับเนาะ เดินทางมาศาลปู่คำ ครั้งแรกครับ FC ครับผม ไป เอาพร้อมเราไปไม่เฮี้ยง เอา ครับ
ผมว่าบ่ไม่ร้ายหลด ผมว่าบ่ไม่ร้ายหลดพี่น้อง
ไป ไปดูเลขธูปครับ FC ผมที่จุดเอาไว้นะครับเนาะเพราะว่า
พี่น้องมาแล้ว
มันโดนอยู่นี่บ่ใครมีผู้ใดมานะครับ FC ครับผม
มันอยู่กลางข้างหน้า
โอ้
งามคักเลย ว้าย
เลขธูปที่ขอไว้เด้อครับเด้อ FC ครับผม
ถูกที่ขอไว้ที่งามแท้ ป้าดพี่น้อง
อ้าวตัวใดแน่นอนบาดนี้เนาะ
637พี่น้องเอ้ย
เอ้า 637บ่
637ตรงกับพ่อไหวเลย
ปัดโท
โอ้
ตรงกับเลขฝันพอไหวได้ตัวนี้ไหม
3 แมน637พี่น้องเอ้ยตัด
637ปัดโท
เปิดขึ้นเอ้ยลงเด้อตัวเดียวกัน
เอา เดี๋ยวขอไปเบิ่งใกล้ๆกันนะ
ใกล้ๆมันใกล้ๆมันใกล้
เอาให้ FC เบิ่งนำเนาะครับเนาะ ว่าเป็นตัวไหนครับ
637พี่น้องเอ้ยนั่น
โอ้
ตรงๆเลย637งามคักงามเนี่ย เอ้ย ให้ถึก3ตัวเด้อปูเด้อ3ตัว2ตัวสิได้บดหนีบดชิ้นเนี่ย
เห็นบ่ครับ FC ครับผม 637 แม่นอีดีอะครับ
โอ้
FC ผม
637 พี่น้อง
ตรงกับความฝันของพ่อไหวทันทีครับ FC ผม พ่อไหวฝันได้ 76 ตัวเดียว
เอาตัวนี้เด้อปูใส่นี่ใส่ชิ้นเพิ่น
แต่ว่ามาจุดธูปได้3ตัวคือ637
637 เด็ก
ครับ เอาหัวขึ้นหัวลงครับ FC ผม 937 637นะครับเนาะ
หัวขึ้นหัวลงได้อพี่น้องเด้อ 637
ซับกันอยู่หันล่ะครับ FC ครับแต่
ปูเลย ตรงๆเลย
พอไหวมากที่สุดคือ6776นี่แหละครับ เอา โศกๆมันๆเดี๋ยวพอไหวที่เขียนตัวเลขให้นะครับเนาะชัดเจนเลยครับ FC ครับผม ครับสรุปตัวเลข หอเจ้าปู่คำครับ FC ครับผม 3 ตัว 637 นะครับว่าตรงๆเลขธูปครับ ส่วน 2 ตัวตัดออกมาคือ 6797 แล้วก็ 63 แล้วก็ 37 นะครับ FC ผมจะลืมหัวขึ้นหัวลงให้ครบเด้อครับเด้อ 93 ครับ FC แต่ว่าขอ 3 ตัวตรงๆคือ 637 ครับ เอากะกลับเอาเนาะครับเนาะแต่ส่วนตัวของพ่อไหวมากคือ 6776 นั่นแหละครับ FC ผมประวัติตรงกับเลขฝันของเจ้าของพอดีครับ FC ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็โชคมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนครับ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม